ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วย วันนี้ไม่อยู่ผม ZELOS ZELOSGAMER ZELOS นะ วันนี้เรามาเกมไมน์คราฟแล้ววันนี้เรามาอยู่กับ map พึ่งโรดมานะครับ วันนี้เรามาต่อกับ อี พี สองนะ ก็มาต่อกับ อี พี สองเลยนะ ต่อ อี พี หนึ่งครับพูดผิด โอ้ยตายเลยกู โอ้ย ก็มาเลือกแมปกันเลย ไม่ใช่เลือกแมป ลบลบลบเอง เนี่ยไม่ต้องฟันแล้วผมนะ ลงมาที่ลงดีๆครับพี่น้อง โอ้ โอ้ย ดีดีดีตอนเนี้ยโอ้ยโจโอ้โจโอ้โจ เราไปทางนี้ได้ไหมเอ่ย เอ้ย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 อุปะ เผลอลงมาว่าช็อตช็อตช็อต ถ้ามันไปไม่ได้เราก็ไปกันอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งเล่นครับ โจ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 ลงบันได ลงบันไดที่มีหลายชั้นมากที่สุด โอ้ยอย่าอย่า เนี่ยเพื่อความรวดเร็วเราจะไปกันไง กูไม่น่าเล่นเลย ไอ้สัตว์อุตส่าห์ข้ามตั้งนานโนโนโน ทนไม่ไหวแล้ว ปีก็เงินไปไม่มีวันเทฟ้า รักที่ยาโหลดไป กูปวดประสาทแหละด้านนี้เฮีย กูต้องมาอยู่ด้านนี้เลยมา เราต้องมาอยู่ด้านนี้ครับพี่น้องเราต้องเราต้องอยู่ด้านนี้เลยมันทนไม่ได้แล้วนะ เอาแล้วเอาแล้วกูไปเรื่องแล้วโอ้ พอ กูว่านะ อยากเอาด้านนี้เอาด้านนี้มั่ง ไปแล้ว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  อ๋อช่วยเกาะบันไดสไปเดอร์แมน อ๋อสไปเดอร์แมนลูกสไปเดอร์แมน เป็นลิงเว้ยโอ้ต่อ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  ต่อต่อ ยาเหรออืม เฉยเลย อะไรอยู่เนี่ยโอ้โหแม่งต้องฝ่าด่านอย่างนี้เลยนะกูหมดทนไม่ไหววะ มา เราจะลองมาดูว่าด่านนี้แม่งจะยากสักแค่ไหน ด่านนี้กูเคยเจอมาแล้ว ผมเคยดูพี่คนหนึ่ง เออเราต้องเลือกครับอันนี้ เขามีให้เลือกว่าจะเลือก มัด เกิดตรงนี้ โอ้ยรอดตายอย่างวุดวีด รอดตายอย่างวุดวีดและชีวิตเราจะลื่นลง จะสาย มันเป็นอะไรที่เขียวเจียดมากสไปเดอร์แมนนะโหพี่หน่อยดีครับคุณเอ้ยกูวินนี่แหละตอนนี้ดูความเร็วๆ อืมแป๊บเดียวถึงแล้วนั่นนั่นอ่า จะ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 ชนทอดชนทอดชนทอด ชนชนชนตั้งแต่อันนี้ เจสรอบ ไอ้ยาเอ้ยต้องไปทางไหนวะ ไปต่อด่านต่อไป มาสู่ด่านต่อไป เฮียนี่ไม่เกี่ยวหรือมั้ง เรามาอยู่ด่านต่อไปแล้วตอนนี้ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเออว่าถูกทางนั้นแหละถูกแล้ว เก็บ เจออะไรตรงนี้โอ้สไปเดอร์แมนตาย
นะครับวันนี้ไปโต้แย้งคุณให้ได้ครับ เสียงกับบุคลิกอย่างนี้ถือว่าเป็นต้นทุนที่แข็งแรงมากความแข็งแกร่งศิลปินมืออาชีพ
กูต้องประสบความที่ด่านที่กูชอบแล้วตอนเนี้ย ด่านไหนดีวะ ไม่มีด่านเยี่ยเลยน่าสนใจเลยอะ ไงเจอละอันนี้น่าสนใจ น่าสนใจสุดๆ ลองหาเมียอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเตียงมัน แต่ไม่ปิดเตียงเพราะแบบนี้ อย่าเซตตรงนี้นะครับเพราะเป็นด่านที่ ผมชอบเล่น เยวเยว โอเคเรียบร้อย ไปเลย โดนนะ หนึ่งสามไป เอาเอาใหม่
ทำร้ายนักท่องเที่ยว
หนึ่งสอง
สมุยนะครับก็ได้ยิงยาสลบพลายกอล์ฟเพื่อควบคุมตัว
สาม
แล้วก็สั่งงดให้บริการนักท่องเที่ยวตอนนี้สั่งงดไป สิบห้าวัน
โอ้ ยโอ้โห
เพื่อให้ช้าง สภาพจิตใจที่ปกติก่อนครับ
น้ำเสียเว้ย
เช้าวันนี้นะคะปศุสัตว์
อา เป็นยา
มาดูอาการของพลายกอล์ฟนะคะ
บอดี้คิวาวะโต
เห็นว่าพลายกอล์ฟเนี่ยมีอาการเครียด มันยังมีอาการเครียดให้เห็นเป็นบางครั้งนะคะเจ้าของเขาก็บอกว่าไม่ให้เอาพลายกอล์ฟเนี่ยมาให้บริการนักท่องเที่ยว
Say stopping you
ห้าวันนี้แหละ
ไม่ตรง
ก็ต้องให้พลายกอล์ฟเนี่ยปรับสภาพใจ
อ้าไม่ตรงอีกอะ มันก็ไม่ตรงอยู่ดี
อารมณ์ให้เป็นปกติเลยนะคะ
อ่าตรงละ
ทาง
อีเหี้ย
ปศุสัตว์นะครับก็แนะนำ
มาเราจะลงแบบมืออาชีพไปดูครับ
บนหลังเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ที่ที่ที่นักท่องเที่ยวนั่งบนหลังช้างแล้วก็จะโยกไปโยกมานี่เป็นเสน่ห์นะของการท่องเที่ยวในประเทศไทย
ลงอย่างช้าๆเพราะมีลิฟต์อยู่ แล้วเราก็ลงเร็วๆแล้วเราก็ลงช้าๆแล้วเร็วช้า
คือพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ก็ ลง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 ช้าๆลงช้าๆแล้วก็
ทางปศุสัตว์แนะนำให้ควานช้าง ที่มีพลายช้างพังในอำเภอเกาะสมุยต้องช่วยกันดูแลช้างอย่างใกล้ชิดด้วย
นิ่มนวล แค่นี้ มันไม่เหี้ยอะไรมาก
ถ้าเห็นว่าช้างมีอาการผิดปกติ
จูเว็บ จะ
เครียดร้อนหงุดหงิดอะไรพวกนี้
อ่ะฮะ ไปเลย
อย่าเพิ่งเอาออกไปให้บริการ คือต้องสังเกตก่อนก่อนที่จะให้นักท่องเที่ยวขึ้นบนหลังช้างคือเมื่อวานนี้นะคะพ่อแม่ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างคือชาวสกอตแลนด์เนี่ยพ่ออายุสามสิบหกปี ลูกสาวอายุสิบหกปีก็อยากเที่ยวตามธรรมชาติเนี่ยนะคะปรากฏว่าพลายกอล์ฟเนี่ยเกิดอาการหงุดหงิดก็สะบัดนักท่องเที่ยว สะบัด สะบัด นะคะบนหลังช้างโยกเยกเนี่ยเป็นนั่งยางมา
ไอ้ด้วยความรวดเร็วมันสูงมาก ถ้ามันลีลากลัวขึ้นด้วยความรวดเร็วแบบ <laughs> เราเจอสปีดแม่งเดียวถึงเนี่ย แม่งยังสูงอ่ะเหี้ย นี่โตโตโต เฮียโถส้วม โอ้ย เฮียโถส้วม อืมแม่งด่านนี้อยู่ข้างๆกันเลยเฮียเดินเทพครับตอนนี้ มีโอกาสไหมมีโอกาสไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหเราลงไปแล้ว โอ้โหหน้าท้องส้วม สวัสดีนะ โอ้ย เออสำหรับวันนี้ต้องลาไปเลยนะ